ให้อาจารย์ออฟ
Hi อาจารย์หน่อย
สวัสดีค่ะนักศึกษา วันนี้นะคะ ครูหน่อยกับครูออฟนะคะ ก็จะมาเข้าสู่เนื้อหาวิชา ภาษาอังกฤษพื้นฐาน รหัสวิชา พตหนึ่งหนึ่งศูนย์ศูนย์หนึ่ง ระดับประถมศึกษา กศน.อำเภอเมืองชลบุรี โดย
นางสาวจีราพร พิมพ์ตา ครูอาสาสมัครการศึกษานอกโรงเรียน
และนางสาวหทัยทิพย์เชยกำเนิด ครูอาสาสมัครการศึกษานอกโรงเรียน เรามาดูบทเรียนเลยนะคะ การใช้ประโยคขอร้องออกคำสั่ง การพูดขอร้อง request และการตอบรับ ตัวอย่างประโยคค่ะ
Please open the window.
กรุณาเปิดหน้าต่างให้ด้วยค่ะ
All right.
ได้ค่ะ
Can you help me, please?
กรุณาช่วยฉันหน่อยได้ไหมคะ
Yes, certainly.
ได้แน่นอนค่ะ การพูดขอร้อง request และการตอบรับตัวอย่างประโยคนะคะ
Quiet, please.
ได้โปรดเงียบด้วยค่ะ
Yes, sure.
ได้แน่นอนค่ะ
Speak louder, please.
กรุณาพูดเสียงดังๆหน่อยค่ะ
Okay.
ตกลงค่ะ ตัวอย่างประโยคสนทนา
Please open the window.
กรุณาเปิดหน้าต่างให้ด้วยค่ะ
Okay.
ได้ครับ
Could you please send me a book?
ส่งหนังสือให้ฉันหน่อยได้ไหมคะ
With pleasure.
ด้วยความยินดีครับ การใช้ประโยคขอโทษและการตอบรับ ตัวอย่างประโยค
Sorry.
ขอโทษ
That's all right.
ไม่เป็นไรหรอก
Please forgive me.
กรุณายกโทษให้ฉัน
Don't worry.
ไม่ต้องกังวลไปหรอก ตัวอย่างประโยค
I'm sorry, I don't know the answer.
ขอโทษค่ะ ดิฉันไม่ทราบคำตอบค่ะ
I'm sorry I'm late.
ขอโทษที่มาสายค่ะ
I'm sorry I forget to do my homework.
ผมขอโทษครับ ผมลืมทำการบ้านครับ ค่ะ และในใบงานนี้นะคะ ครูก็จะให้พวกเราเนี่ยเลือกคำต่อไปนี้เติมลงในช่องว่างให้ถูกต้อง
Sorry, I'm sorry. I do apologize. Don't worry. Please forgive me. That's alright. It's okay.
ค่ะ มีประโยคทั้งหมด ห้า ข้อนะคะ ลองเติมลงในช่องว่างให้ถูกต้องค่ะ แล้วนำใบงานนี้ส่งคุณครูนะคะ
Practice makes perfect.
การฝึกฝนทำให้คนเราเก่งขึ้นได้ ค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ ครูหน่อยและครูออฟนะคะ ก็จะจบในบทเรียนเนื้อหานี้ก่อนนะคะ และลำบทต่อไปเราจะมาเจอในเนื้อหาของคำสรรพนาม คำบุพบท คำคุณศัพท์ ประโยคคำถามและประโยคคำตอบนะคะ แล้วคลิปหน้าเรามาเจอกันใหม่นะคะ ณ วันนี้ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย See you.
Goodbye.